ถั่วฝักยาวสวยงามมากพี่น้องเอ๋ย ส้มตำ อีไอ มันร้อน มะเขือเปราะก็สวยผักก็สวยจ้า พริกลูกดกมาก มะขามเอาไปดองนะจ๊ะ ธรรมชาติสวยเสมอ บรรยากาศยามเช้า ถั่วฝักยาวสวยงามมากพี่น้องเอ๋ย ส้มตำ อีไอ มันร้อน มะเขือเปราะก็สวยผักก็สวยจ้า พริกลูกดกมาก มะขามเอาไปดองนะจ๊ะ ธรรมชาติสวยเสมอ บรรยากาศยามเช้า